สวัสดีครับ ครอบครัวของพันล้านนะครับ วันนี้ครับจะพาพันล้านมาออกกำลังกายตอนเย็นนะครับ มาเดินออกกำลังกายนะครับ ก็พี่ออยก็ไม่ได้มานะครับ ความสะอาด
เห็นบ่น่ะ
เก็บขี้ช้างครับอยู่บ้านนะครับ
เย้
นี่ ควานไททันก็ <laughs> ด้านนู้นเอาแตงกวาด้านนี้กล้วยล่อครับ
เห็นกล้วย
มื่อนี้เป็นลูกน้องเขาครับ มื่อนี้เป็นลูกน้องเขา
<laughs> ให้กินเทละอันเด้อตัน
นู่นนู่นนู่น
เอาหล่อใส่ง่วง
ยางมาก ยางไปอีกใกล้ๆ
เดินตามเร็วมากครับพันล้านนี่ จ้องจะกินกล้วยให้ได้เลย ระวังเด้อควานระวังโดนกล้วยหาย <laughs> กล้วยหายไม่รู้ตัว
ตามภาษาเด็กครับ
เอ้ยเป่าลม
<laughs> เป่าลม เอากล้วยล่อแล้ว
สั่ง
ช้างก็เดินตามแล้วครับ
ยังไงตั้นยังไงตั้น ดมดมเบิ่ง
ช้างงางไวพูด เดินไวเกินครับ ควานหยุดหน่อยครับ ล่อไปเรื่อยๆควานเอา เย้ <laughs> ควานพกแตงกวามาแตงกวามาด้วยครับ มาล่อช้างโดยเฉพาะ
สวัสดีอยู่นะมื้อนี้ ต้องซุกบ่ห้องหาเลย
<laughs> วันนี้แปลกๆต้องสุกไม่ร้องหาเลยครับ
อย่างต่ำนะบ่นี่
ต่างผู้ใดน่ะ
ไหน
น่าจะเป็นแม่กิน
เป็นน่าจะเป็นแม่จิ๋มครับ
แม่น แม่นพูดเรากินมาไปหาเขาเลยไปหาเขาเลยหมูครับ
ไปหาเขาไปหาเขา
หาเขาเอ้ย
ล่อล่อล่อ จะแลนแห้งเด้อ แลนน้ำบ่ทันไหน <laughs> เขาไปบักเบิดแห้งไหน
เชียงดีเชียงดี
พันล้านเชื่องอยู่ครับ
ต่างหักเองหน่อย
เห็นบ่
แล้วก็ควบคุมของผู้ใหญ่อยู่เด้อ
อ๋อ ก็อยู่ในการควบคุมอยู่นะครับอยู่ในการควบคุมของผู้ใหญ่อยู่ครับมีน้าควบคุมอยู่นะครับ
อ่ะป้อนไปเรื่อยๆป้อนไปเรื่อยๆป้อนไปเรื่อยๆอย่าพายางเร็ว
ก่อนไปเรื่อยแม่อย่าพายังไว้
นี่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 
ลงไปเลย ลงไปเล่นก่อน ไป
ตันเอาแตงกวามาอยู่ครับ ตันเอายาใส่ถุงผ้ามา
เห็นแล้วแตงกวา
เอานี่มา
ลงไปเลยลงไปก่อน
ตากล่องลงมาก่อนละได พลานตามมาเด้อ ก็ กองสายนิดนึงก็ไม่เป็นไรครับ พอไม้กันสั่นเสียนะครับ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ
ไปเขาเจอไปเขาเสีย
หล่อมาอีกแล้วควาญน้อย
บ่เห็นเด้อบ่มี บ่
<laughs> บ่มี
ขึ้น
แน่ ทางนี้กับบ่มีคือกัน
ไปดีกว่า
มาดิ ไปเล่นกับแม่จิ๋ม
แม่นบ่ เพราะว่าแม่จิ้มเลย
แม่จิ๋มครับ เดี๋ยวจะไปหาแม่จิ๋มนะครับ ช้างเดินเร็วมากครับ เดินไม่ทันนะครับ ถ่ายเห็นแต่ตูช้าง <laughs> ควานช้างได้ยินบ่ซาซาแน่ เบิ่งสิตีควานช้างก่อนบัดนี้
ชักลูกปืน
นี่ ซักลูกปืนบ่ได้ดอกงูน้อย แม่จิ๋มครับ
บ่
เนี่ย
ด้วยจ้ะ
ไปเอาหวีไง <laughs> ไปหานะ ไปเอาหวีไง
โอ้ยปล่อยไปตามธรรมชาติเลย
อะหน่วยสุดท้าย สวัสดีค่ะ สวยหน่อยเร็วสวย บ่งามตำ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 
สวยมากครับ ปล่อยเลย ปล่อยเป็นธรรมชาติ
ธรรมชาติเลยเอาตามธรรมชาติอ่ะควานน้อยควานน้อยดูแลเองเลยครับ ให้เลยให้เลย
รอตอนกลับ
<laughs> รอตอนกลับพนานเห็นก่อนก็หายเบิด
นั่งลบ
นี่มาเล่นกับแม่กินมั่ง
ไปวะควานมาสิตีกล้วยเอง คือหวี ควานเอาพลานไปครับ
มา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 
ค่อยๆค่อยๆย่างย่างซ่าๆให้ควันย่างซ่าๆควันหน่อยย่างซ่า
เขาเห็นกล้วยเขาเห็นกล้วย
ค่อยๆพาสร้างย่างซ่า
หันหัวเขายางไว้ก็หยุดเขากล้วยรอหยุด อะไรควาน เอาปล่อยกินจังสิได้บ่ครับพี่เดียว
เอา
ยามันกระเด้งเราเลยปล่อยมันกิน
เห็นกล้วยรู้อยากกินกล้วย
เกยเกย
แล้วพรุ่งนี้ต้องทับเอา
ดูพันล้านครับ กินไปเรื่อยๆ กินเลยพันล้าน ไม่ไปหาแม่จิ๋มเลยนะครับ
ดูไผดูมันเลยจิ
มองเห็นไหมนี่ เห็นไหม
หล่อ
เจ๊เจ๊ <laughs>
อ้าว
ไปรอพระลาน พระลานจะเอาหญ้าหรือจะเอากล้วย
ดม อ้าว
เอาเลยปล่อยเล่นเลยเล่นกันตามสบายเลย
ด มดม
<laughs> บ่เอา เอาหญ้าเอ้ยมาแล้ว
เฮ้
เอาแกงบ่
ย ไข่แป้ง สวย
เออ
จะกินเบิด
ให้แม่กินน้ำมาให้แม่กินน้ำ
ลงไป
เย่กล้วยสองอันก็เอาคือบ่เอาสองอันนี้ก่อน
ฮะ
เย่ไม่กล้าเสื่องไว้
กินน้ำให้แม่กินน้ำ
เออไป
ให้แม่กินด้วย
กินก่อน
เดินเอาไปให้เลย เฮ้ย
ให้เลยเขามาให้เลย
ระวังเด้อ พลานเอามืดแน่นั่น
บ่ทันพันหลานกินบ่ทันเบิดแล้ว <laughs> พันล้านเบอร์ พันล้านพัน
อ่ะ
พันล้านพัน
ก็จะให้พันล้านกินนะครับกินไปก่อนนะครับ เดี๋ยวอิ่มแล้วก็จะพากลับเหมือนเดิมนะครับ
เดินออกกำลังกายต่อ
ครับก็จะเดินออกกำลังกายด้วยนะครับ ให้กินแล้วก็เดินออกกำลังกายครับ
คือแม่ลูกกันเนาะ คือแม่ลูกกันเนี่ย
<laughs>
ยังอยู่น้ำกันคือจะเป็นแม่ลูกกันเลย งามงามงามภาพนี่งามเลย สวยงามเลย
สวยงามมากครับ
ผมสูตรอยู่โทรไม่ใช่เวลา
ควานมายืนอย่างนี้
ไม่ใช่อันนี้เขาไม่ได้ผูก เราไม่ได้ผูกโซ่คือว่าอันนี้โซ่คือว่าเขาไปลามน้ำปลามากเขากำลังเอาจากขึ้นมาจากปลาโมเป็นบกเป็นอย่างเนาะ เขาปล่อยที่เขาเป็นธรรมชาติเลยเขาปล่อยอันนี้นะ ใครจะไปลากโซ่ได้โซ่หนักขนาดนี้ใครจะลากถึงบ้านได้
เห็นมาเด็กน้อยสอนกินยาล่ะ
<laughs>
เขาเบรกเองเขาดี
ลากไม่ได้หรอกครับหนักก็หนัก ไหนบึงพันล้านนึง
ป้าเข้า หลายชั่วโมงเรา
มาปล่อยกินยาคนละมา
มาพันล้านไปเอาพันล้านออกมาวะควาน
ไอ้
มาเดินตาม
โอ้
ควันหน่อยแปลวออกมา
กันมาแล้วมา
เล่น
ควานหน่อยเมื่อจะเล่นอยู่โอ้
เล่นนี้เขาเลย
เอาพันล้านมา
เร็วเดินตามกันมาเร็ว
นี่ ควานหน่อยเอากล้วยไปรอพันล้านอีกแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้วไปนะ <laughs> แม่จิม ควานน้อย ประกบสร้างแน่นั่นกบพันล้านแน่
อย่าเพิ่งเข้าไปใกล้อย่าเพิ่งเข้าไปใกล้
อย่าเพิ่งเขาไปไกลแห้งๆเลยอย่าเพิ่งเขาไปไกล
เดี๋ยวให้เขาจัดการเอง
โอ้
มา มื้อนี้ก็ปล่อยแต่ธรรมชาติครับ
ปล่อยพันล้านธรรมชาติ ไม่รู้ว่าจะดื้อแค่ไหน
บ่ดีดอก
<laughs>
แพ้ดอก ดินไปไม่กล้าไปในไกลหรอก
สูงไง ไม่ใช่นันพันล้าน <laughs> เดี๋ยวก็จะพาเดินออกกำลังกายครับ
นั่นมา
มาแล้ว ภาพบรรยากาศครับ ตอนเย็นด้วยนะครับ ก็ให้พันล้าน จับไม้ขอครับ เดินมาแล้วครับ โอ้ย เบรกพันล้านหน่อยครับ เดินไม่ทันครับ โอเค บอกให้เขาเก็บครับ ให้เขาถือไม้จะขอครับ ควานให้เขาถือไม้ขอครับ บอกเขาเก็บอ่ะ
เก็บเก็บ
อ๋อ
เก็บ
ก็
กำลังคนน้อย
กำลังคนเราน้อยครับ ว่าให้พี่ออยเก็บขี้ช้างอยู่บ้านนะครับ เลยไม่ได้เอาทองสุกออกมานะครับ นี่แม่จิ๋มเดิน นิ่งกว่าพันล้านเยอะเลยครับ
ส่งผมส่งผม
ช่วงผม <laughs> ทักเปี้ยทักเปี้ยให้พันล้าน พาพันล้านเดินออกกำลังกายอยู่นะครับ ให้พันล้านผ่อนคลายบ้างนะครับ ถ้าไม่ให้เดินก็ เดี๋ยวจะเป็นการมันเครียดเกินไปนะครับ เดี๋ยวช้างเขาจะเครียดเกินไปนะครับ
ยัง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  ยัง
โอ้ยเดี๋ยวตามเขาดี
ยัง
เริ่มเล่นแล้วครับควานน้อยนี่
ยัง
<laughs> แม่จิมชอบเด็กครับ อันท้องสุกมานี่ <laughs> มันนาใส่กู <laughs>
มามื้อนี้มาแล้วกับมารับแม่จิ๋มกลับบ้าน
นี่ก็พันล้านก็
พอดี
มาเจอแม่จิ๋มพอดีครับ
เรียนไม่มาเบิ่งอยู่
มาเจอแม่จิ๋มพอดี
เห็นเจ้าพอดี เห็นเจ้าพอดีเลยว่าโอ้เห็นพอดีว่าแม่นแท้ว่ามันจิ้มแท้มันไปดิมันตัว
เดินมาแล้วเจอแม่จิ๋มพอดีนะครับ ก็ เลยพระพันล้านก็ให้พันล้านพาไปส่งแม่จิ๋มพอดีเลยนะครับ ก็พันล้านก็จะได้เดินด้วยนะครับ เพราะบ้านข้างๆกันอยู่แล้วครับ
เขาไปไหนเด้อเดินมาเข้าอยู่ เออตามด่าไปเรื่อยๆ
เต็ม
เบรกยังไงเขาว่าสั่งไงเบรกโอ้สั่งหน่อยก็ยัง เนาะ ก็เดิน
แม่ไปหาแม่จิ๋ม
เดือนนี้จะแซงเขาเลยดิ
ตันท่าน
ไปบักยางเร็ว
หักครึ่งหักครึ่ง
ถอดเรื่องแล้วอยากกลับบ้าน
แม่จิ๋มจะแซงพันล้านแล้วอยากกลับบ้านแล้ว มาน้อยยังหักครึ่งอยู่
เอาแม่จิ๋ม
เขาจะเก็บเอาเหรอบ่ให้เก็บเนาะ
บ่เก็บจักกระโต
อ้าวเบรกไว้แน่ตั้น
ก่อนเด้อ
ให้แม่จิ๋มออกก่อนก็ได้ครับ
ให้แม่จิ๋มออกก่อนให้แม่จิ๋มออกก่อนเบรกไว้ก่อน
นี่ครับ
ไปบนเลยจะแซง
แม่จิ๋มไปก่อนแล้ว น่าจะอยากกลับบ้านแล้วครับ แม่จิ๋ม
บ้านนี้
นี่ได้แตงกวาเต็ม แม่จิ๋มน่าจะอยากกลับบ้านแล้วนะครับ นี่ครับยังเดินไปเลยนะครับ ครับน่าจะหิวน้ำครับแม่จิ๋มนี่ ตัดมาดูที่พันล้านนะครับ นี่ควาญน้อยเอาแตงกวา ล่อพันล้านอีกแล้ว ยัง เดินช้าๆครับ แน่ มาหา นี่ครับผมมีเดินไป
นี่เด็ดได้
ให้กินน้ำแน่หาเครื่องให้แน่ นี่ก็แม่จิ๋มออกมาก่อนแล้วนะครับ ไปแล้ว
อันที่ด่วนแดง
งาน เสียงทองสุกอีกแล้วครับ ให้ดูพันล้านเรานะครับ เอ๊ะ เอาแตงกวาล่อวะ เฮ้ย สาวเฮ้ย
เห็นบอล อ่ะอันนี้
เดินมาแล้วใกล้จะถึงบ้านแล้วครับ รีบแล้วทองสุขร้องหาพันล้านพันล้านรีบแล้วครับ
นี่
เบรกไว้ในควานหน่อย นั่นละควานรอไว้ครับ เบรกช้างที่ดีที่สุดครับ <laughs> รอได้แต่พันล้านนะครับ ถ้ารอตัวอื่นก็ <laughs> ไม่รู้นะครับว่าจะเป็นยังไง
เออให้ไปเร็วขึ้นแล้วเอาเฮ็ด อย่าย่างเร็วสีดา
อ้าว โอ้เหรอครับ อ้าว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 พันล้าน อ้าว เอา
ขึ้นหอดท้องสุกแล้ว
เออโอ้โหพลัง
แม่กินจะไปอาบน้ำไหม
จริงๆก็อาบน้ำแล้ว พันล้านครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ครอบครัวพังพันล้านฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ
มื้อนี้ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ครอบครัวพังพันล้านด้วยนะครับ
สวย
สวัสดีสวยแม่แม่ FC หน่อยเร็วครับ
สวยไหมเอา
เออ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอามาใกล้ๆเอาเขามาใกล้ๆท้องสุกเนี่ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ